ถึงแล้วประเทศญี่ปุ่น โอซาก้า อากาศเย็นอยู่ค่ะ แล้วนั่งรถไฟใต้ดินมาถึงแล้ว กำลังจะไปเข้าตม ตอนนี้ Farich สนามบินคันไซแล้วผ่านตมมาเรียบร้อยแล้ว กำลังมารอรับกระเป๋าที่สายพานสอง กระเป๋าแตกอีกเปล่า มาแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเคาน์เตอร์นันไกนะคะ กำลังจะไปซื้อตั๋ว จากสนามบินคันไซไปนัมบะ ตรงนี้ จากสนามบินคันไซ ไปโอซาก้า เราจะไปลงนัมบะ เก้าร้อยสามสิบเยนตรงนี้ ก็หนึ่งคน ก็ใส่เงิน เตรียมตัวนะตัวละค่ะเก้าร้อยสามสิบเยนนะนันไกไลน์ ไม่มีแบงค์มีแค่ใช้แบงค์ใหญ่ ได้ของมาละเก้าร้อยสามสิบเยน นะจะเข้า นัมบะ อ่า เราก็ซื้อหยอดเงินเลือกเลย อ่า เราไปนัมบะ ราคายังไม่ขึ้นนะคะ เมื่อก่อนโควิดมาก็ราคานี้ค่ะ เก้าร้อยสามสิบ เยนเหมือนกัน อ่า ตอนนี้ก็ได้พาสมาแล้ว อ่า โอเคค่ะ เก้าร้อยสามสิบ เยน ซื้อที่เคาน์เตอร์นี้นะคะ เนี่ย นั่นใกล้เคาน์เตอร์นี้ค่ะ หยอดตู้ได้เลย ตู้น่ะ ตู้ไหนว่างกดได้เลยใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็หันมาข้างหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในชานชาลาของนันไกนะคะ เดินเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้นะ เราจะไปโผล่อีกทีก็คือ อ่า นัมบะเลยนะคะ เราได้ เราสอดบัตรมาแล้วนะคะ เราก็ ลงบันไดเลื่อนมาชั้นล่างเพื่อที่จะไปชานชาลานะคะ รถไฟน่าจะมาแล้วค่ะ รถออกทุกๆครึ่งชั่วโมงค่ะ จากบันไดเลื่อนมานะคะ เราก็มายืนที่ชานชาลาที่หนึ่งหรือสองก็ได้ แล้วก็ขึ้นมาบนรถไฟฟ้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีคันไซโอซาก้า ตอนนี้ก็เดินทางแล้วนะคะ นี่ชอบ ที่ต้องมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยชอบความสวยงามของโอซาก้าที่เป็นแบบนี้ค่ะ คนเดิม ว้าย นี้เราก็ลงแล้วนะคะถึงสถานี เราลงที่สถานีชินอิมมามิยะนะคะพูดไม่ค่อยถูกค่ะกำลังจะไปที่พักนั่งคันนี้มาเนี่ย